สวัสดีครับ หวัง เสรีภาพครับผม หลังจากฝนตกซ้อนๆ 3 วัน 3 วันซ้อน วันนี้พามาดูสวนครับ พามาเบิ่งสวนครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศครับ น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมสวนครับ คักแน่เลยบัดนี้ เบี้ยพริกที่เพาะไว้ก็งาม นี่ครับผม อันนี้บ่มีเวลาปลูกครับ ฝนตกใส่ ข้าวโพดครับ ปลูกเป็นรั้ว ปลูกเป็นแนวรั้ว พริกก็กำลังติด กำลังติดตางามครับ นี่ครับที่ผมครับ เกือบไร่ เกือบ 1 ไร่ครับ มื้อนี้บุกมาสวน มาเก็บผักบุ้งครับผม นี่ครับ ตัดแล้วครับ งามคัก นี่ก็จะเป็นบักแตง มะเขือม่วง ยอดมะระ ยอดบักอึ ยอดฟักทอง น้ำเต็มถังครับ 1,000 ลิตร อันนี้ละ 100 ลิตรก็เต็มแล้วครับผม เป่งไว้เต็มแล้ว เทใส่ไว้เต็มแล้ว เมื่อใดมันแห้งสิไหลรด นี่ครับ น้ำท่วมผม ผมก็จะได้ขุดร่องนี่แหละครับ มื้อนี้ครับ นี่ ขุดไปนี่ครับ ให้มันไหลลงร่อง บ่ซั้นกล้วยตาย กำลังงามครับผม ฟักทอง อึกำลังแตก นี่ มะละกอสองต้น กำลังขึ้นเลยครับผม ต้องเอาน้ำออก เดี๋ยวมันเน่าตาย มะเขือพวง มะเขือพวง กำลังดอกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยนะ ครับผม พริกก็กำลังขึ้นครับ นี่ กำลังแตกกอ ครับผม กำลังแตกกอ โครงการ 400 ต้นครับ แต่ปลูกไปแล้วล่ะ 300 มื้ออื่นถ้าฝนบ่ตก สิมาปลูกให้เสร็จครับผม ปลูกตัวอย่างที่กินได้ครับ เขียวชอุ่ม พุ้นน่ะ ป่าบักแตงโม สามหน่วยสี่หน่วยแล้วครับ เมื่อกี้หน่วยบักใหญ่ แต่ยุงหลายครับ ตะไคร้กำลังแตกกอ ก่อนกลับบ้านก็จะยัดปุ๋ยขี้ไก่ไว้จักกำครับ ต้นละกำ ต้นละกำ พุ้นน่ะ มะเขือมื่น ญี่ปุ่นเอิ้นโอคุระ ครับผม ข้าวโพดท่วมหัวแล้วครับ ข้าวโพดไทย ข้าวโพดสีนะ ที่มีสามสีนะ นี่ครับผม ข้าวโพด ออนซอนบ่พี่น้อง บักถั่วผมอะ ถั่วพุ่ม บ่ต้องเฮ็ดลานให้มัน บ่ต้องเฮ็ดค้างให้มันครับผม บักถั่วพุ่ม เดี๋ยวก็ได้กินละ บักเขือเปราะถูกฝนครับ เบิ่งเอาโลด บู๊ย งามครับ เบิ่งครับ เขียวชอุ่ม ต้นแข็งแรง ผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับผม ปุ๋ยขี้ไก่อบแห้ง ฆ่าเชื้อมาอย่างดี บักเขือเทศเนี่ยสิปลูกใหม่อยู่ครับ สิมาเอามาปลูกเพิ่มอยู่ อันนี้บ่ถูกใจ บ่ถูกใจผม นี่ครับผม มื้ออื่นก็สิมาถอนหญ้าเนี่ยครับผม นี่แปลงนี่ แปลงนี่ ปลูกพริกมื้ออื่นนี่ นี่ครับ ข้าวโพดครับ <laughs> ท่วมหัว 200 ต้น อ้อมรอบ ล้อมรอบบริเวณ นี่ก็ส่วนที่ว่างมื้ออื่นครับ วันจันทร์หน้าฝนอาจจะตกนิดหน่อย เบิ่งพยากรณ์แล้วว่า 50 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่น ก็แสดงว่าเฮ็ดได้ นี่ครับผม ข้างสวนครับ ดำนาครับผม ดำนาแล้วใหม่ๆ ปกติเขาก็บ่ง้อฝนหรอกครับ แต่ว่าฝนตกใส่มันก็ช่วยไม่ได้ ดำนาแล้วใหม่ๆ บรรยากาศครับผม ฟ้าขมุกขมัว ฝนตกเบิดมื้อแล้วครับ เพิ่งหยุดช่วงนี้แหละ ครับ สวนผมครับ ข้าวโพดได้งามคัก ย้านแต่คนมาลักล่ะครับผม ย้านแท้ๆ โอ้ ตก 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 ย้านขโมยครับ ขโมยมีบ่ว่าติญี่ปุ่น มีครับผม ก็ยังมีอยู่ คนญี่ปุ่นแท้ๆ นี่ก็สิบ่ขโมยดอก ก็สิมีเป็นส่วนน้อย ส่วนมากก็จะเป็นคนจีน คนเวียดนาม คนต่างชาติล่ะครับผม อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าเขานะ แต่เฮาเห็นในทีวี เห็นที่เขาจับได้ โดยสถิติที่หนังสือพิมพ์ลงข่าว ก็สิมีคนจีน คนเวียดนามล่ะครับ เป็นแชมป์ในการขโมย ขโมยเงินทอง ขโมยนั่น ขโมยนี่ ขโมยผักครับ ออกทีวีตลอด คนไทยอยู่ในญี่ปุ่นก็อย่าไปลักเขาเด้อครับเด้อ อยากกินก็ติดต่อผมมา คันลำบากลำบนดีๆ ผมส่งให้กินฟรีครับ ขณะเดียวกันผมก็ขายบ่แพงดอก ผมบ่แม่นร้านค้า บ่แม่นร้านค้าสโตร์ไทย พอสิได้ขายตามราคามาตรฐาน ครับผม น้ำท่วมแล้วมื้อนี้ こんにちは。 <laughs> 大雨ですね。大雨ですね。大雨。
雨
ねえ、大雨いっぱい。
写真撮るの？
ビデオです。ビデオ。
ビデオ？
うん。
すごいね。
綺麗だから。
<laughs>
ビデオ撮りたいだから綺麗。
すごいね。
はい。
そんなんビデオなんか
<laughs> ありがとう。はい。 <laughs> はい。นี่ครับผม กะเพราก็ต้องเอาลงดินแล้วครับ ต้องตัดดอกออก ปลูกใหม่ ได้ที่ละ โอเคครับผม ฝากกดติดตามนะครับ คลิปผมเป็นคลิปสั้นๆ ครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับผม ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ